ไม้กวาดทางมะพร้าว จากโรงเรียนบ้านตรอย นักเรียนได้จัดทำขึ้นเพื่อหารายได้ระหว่างเรียน โดยได้รับการสนับสนุนความรู้จากคุณตาคลำ แดนตวน เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของบ้านตรอย ไม้กวาดทางมะพร้าว เป็นวัสดุทำความสะอาด นิยมใช้สำหรับกวาดทำความสะอาดลานบ้าน กวาดเศษดิน เศษใบไม้ หรือเศษมูลฝอย ไม้กวาดทางมะพร้าว อันละ หกสิบ บาท สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจเฟซบุ๊กโรงเรียนบ้านตรอย สพป sisaket เขตสาม หรือโทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า ค่ะ